กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกท่านครับพบกันเช่นเคยครับกับร้านน้องโบบารมีพระเครื่องครับมีพระเครื่องมาแบ่งปันกันครับพี่ในยามเย็นๆนะครับนะวันนี้ก็มีมาสิบกว่ารายการได้ครับพี่นะครับนะชื่นชอบไงก็ติดต่อนะครับเบอร์โทรไลน์ดีเนาะฝากไว้ครับพี่ศูนย์ หก สอง ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ดครับย้ำอีกครั้งครับศูนย์ หก สอง ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ดมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ๆสนใจรายการใดติดต่อสอบถามนะครับหรือรูปภาพไม่ชัดเจนครับพี่ติดต่อขอรูปภาพเพิ่มเติมครับแอด ไอ ดี ไลน์ครับนี่ครับสแกน คิว อาร์ Code ได้นะครับนะมีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน ท่านครับพี่ๆอ่าวันนี้ก็มีมาแบ่งปันกันนะครับหนึ่งชุดนะครับสิบกว่ารายการครับพี่ๆวันนี้ทีเด็ดมีหลวงพ่อเงินด้วยนะครับนะก็ลองเลือกชมดูแล้วกันนะครับพี่นะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับพี่ไปกันเลยนะครับนะหมายเลขหนึ่งครับนี่นะครับหมายเลขหนึ่งครับเป็นพระสมเด็จนะครับนะเป็นวัดระฆังองค์นี้เป็นพิมพ์ฐานแซมวัดระฆังครับพี่นะครับฐานแซมวัดระฆังนะครับขอบตัดข้างคูดสวยๆเลยนะครับนะหลังนี่หลังแบบยุบยวบหน่อยนะครับนะนี่ครับหลังยุบยวบนะครับมีเม็ดมวลสารเม็ดแดงเม็ดดำเม็ดขาวนะครับนะมวลสารเม็ดข้าวสุกนี่ครับเนื้อสวยนี่ครับฐานแซมวัดระฆังครับเนื้อหนึบนุ่มนะครับนะมีคราบฝุ่นคราบเนี่ยครับบ้านๆครับพี่หมายเลขหนึ่งครับต่อไปหมายเลขสองหมายเลขสองนี่สภาพเนื้อแก่งนะครับนะเนื้อแก่งหนึบครับพี่นะครับนะองค์นี้มีแตกลายงานะครับเส้นนะครับเส้นขอบซุ้มนะครับนะอวบอิ่มมากครับนะครับมีริ้วรอยแตกลายงาสวยครับนี่หลังเป็นหลังเรียบครับเนื้อหนึบแก่งนะครับนะองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่ครับพี่ๆครับนี่ครับเม็ดมวลสารนะครับเม็ดดำนะครับเม็ดแดงนะครับมวลสารพระกำแพงครับหมายเลขสองครับพี่ๆครับองค์นี้ครับพิมพ์ใหญ่นะครับวัดระฆังหมายเลขสองต่อไปครับหมายเลขสามครับนี่ครับนี่โอ้โหนี่เนื้อบึกเลยครับพี่นะครับตรงนี้แบบเนื้อบึกเลยนะครับเส้นซุ้มอวบอิ่มมากครับนะครับเส้นสายคมๆนี่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับสภาพมีผ่านการใช้มาครับนี่หลังมีรอยยุบยุบนะครับพี่นะมีรอยยุบยุบครับนี่มวลสารหนึบหนึบครับมวลสารหนึบหนึบครับพี่นี่โอ้โหเนื้อหาจัดจ้านมากนะครับพี่นะเม็ดแร่นะครับเนี่ยเม็ดผงอ่าพระกำแพงครับสวยๆเนื้อหนึบหนึบครับพี่ครับรายการนี้ครับหมายเลขสามครับหมายเลขสามนะครับ ไปกันต่อครับพี่ไปกันต่อหมายเลขห้าหมายเลขสี่นะครับนี่หมายเลขสี่ครับ หมายเลขสี่มีคราบรักเก่านะครับนะเนื้อหนึบสีไข่ไข่ครับพี่นะครับนะขอบข้างตัดครู่สวยเดิมครับ หลังเป็นหลังเรียบนะครับนะออกสีไข่ไข่ครับพี่ครับตรงนี้ครับ นี่ครับ เนื้อหาหนึบนุ่มเนาะครับเนาะตอนนี้นี่ครับนี่องค์นี้ครับเนื้อหนึบนุ่มดีครับ มีคราบนะครับรอยลงรักเก่าๆเนื้อหนึบหนึบ หมายเลขสี่ครับพี่ๆ จำหมายเลขจำ อี พี ให้ดีนะครับนะจำหมายเลขจำ อี พี ให้ดีครับวันนี้เป็นยามเย็นนะครับหมายเลขสี่นะ ต่อไปครับหมายเลขห้าหมายเลขห้าเนื้อสวยมากครับพี่นี่นะครับเนื้อสวยเลยนะครับหนึบหนึบองค์นี้เป็นวัดเกตชโยนะครับฐานหกชั้นอกตลอด นี่ครับมีฝนขอบฝนข้างนะครับนะเนื้อหนึบสวยมากๆครับ นี่ครับฝนขอบฝนข้างเนื้อหนึบสวยมากๆนะครับนะองค์นี้ วัดเกตชโยนะครับฐานหกชั้นอกตลอด นี่ครับ เนื้อสวยมวลสารดีครับ หมายเลขห้าครับพี่ๆนี่ครับ ต่อไปครับหมายเลขหก หมายเลขหกเป็นลีลาพระกำแพงนะครับหรือลีลาเม็ดขนุนพระกำแพงนะครับนะองค์นี้เส้นนะครับนิ้วมือคมมากๆนะครับนะเส้นนิ้วมือคมมากๆครับ มวลสารดอกมะขามลอยๆเลยนะครับนะแร่ดอกมะขามครับนี่ นะครับเนื้อหาเก่านะครับมันๆแบบนี้ครับ เนื้อหามันมากนะครับพี่นะ นี่ครับ ขนาดครับพี่ขนาดนะครับนะความยาวความสูงก็ประมาณนิ้วครึ่งนะพี่นะประมาณนิ้วครึ่งครับเนี่ย นี่ครับประมาณนิ้วครึ่งนะครับนะ สวยครับพี่นี่ พุทธศิลป์สวยมากๆนะครับ ลีลาเม็ดขนุนพระกำแพงครับนี่ หมายเลขหกครับอันนี้หมายเลขหกนะครับนะ หมายเลขเจ็ด นี่นะครับหมายเลขเจ็ดนางพญาพิมพ์ใหญ่ครับเข้าตรงเส้นสายสังกติคมชัด พิมพ์ใหญ่ นะครับเนื้อสวย พระกุเนื้อดินนางพญา นี่ครับพิมพ์เข้าตรงนะครับนะพิมพ์เข้าตรงครับนางพญาพิมพ์ใหญ่พิษณุโลกครับ หมายเลขเจ็ด นะครับนะหมายเลขเจ็ดครับ ต่อไปหมายเลขแปดครับนี่หมายเลขแปดเป็นเหรียญท้าวเวสนะครับนะเหรียญท้าวเวสนะครับนี่เขาเรียกเหรียญวัดบุญยืนนะครับนะจังหวัดลำปางครับด้านหลังเป็นยันดวงลักษณะนี้ครับ เหรียญมีเหรียญสภาพสีทองนะครับเป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับปลุกเสกโดยหลวงพ่อเกษมเขมโก นะครับนะเป็นเหรียญ เนี่ยครับ วัดบุญยืนนะครับนะวัดบุญยืนนะครับนี่เหรียญด้านหลังยันดวงนะครับจังหวัดลำปางครับพี่ นะครับ เหรียญสวยมากครับนี่หลวงพ่อเกษม เขมโก สุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปางปลุกเสกครับ เหรียญสภาพสวยมากนะครับนะไม่ผ่านการใช้เลยครับพี่ๆเหรียญนี้ครับ ท้าวเวสสุวรรณวัดบุญยืน จังหวัดลำปาง สวยเดิมๆ เส้นสายคมกริบครับพี่ หมายเลขแปดครับ หมายเลขเก้า พระสมเด็จพิมพ์จันลอย บางขุนพรหม เม็ดกลมสักขนาดประมาณเหรียญ อ่าเหรียญบาทนะครับนั้นเหรียญบาทเหรียญสลึงอะนะครับพี่นี่ นะครับ เนื้อสวยเก่าครับพี่นี่ครับมีคราบดินคราบกุครับ เป็นสมเด็จพิมพ์จันลอย เนื้อหาแห้งเก่ามากครับ นี่ครับพี่สมเด็จพิมพ์จันลอยนะครับหมายเลขเก้านะครับนะหมายเลขเก้าครับ หมายเลขสิบ สมเด็จ วัดระฆังพิมพ์เส้นได้ เนื้อหนึบแก่งแน่นๆครับหลังเรียบ นี่ครับแล้วมีคราบสีน้ำตาลน้ำตาลติดเกาะนะครับพี่นะนี่นะครับด้านขอบ นะครับด้านหน้าก็มีครับพี่นี่ครับ มีคราบร่องรอยสีน้ำตาลน้ำตาลนะครับหน้าติดเกาะนี่มีคราบดำๆด้วยครับพี่ นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์เส้นได้นะครับวัดระฆัง เนื้อหนึบแก่งๆครับพี่พี่ หมายเลขสิบนะครับนะ อ่าไปกันต่อครับไปกันต่อครับพี่หมายเลขสิบเอ็ดครับ หมายเลขสิบเอ็ดนี่เป็นเหรียญกลมครับพี่นะครับนะเป็นเหรียญกลมหลวงพ่อกันวัดพญาตนะครับเหรียญกลมห่วงเชื่อมข้างกระบอกตรงยุคครับพี่พี่นี่ครับเนื้อทองแดงครับ เป็นเหรียญข้างกระบอกนะครับนะเหรียญข้างกระบอกห่วงเชื่อมนะครับ หลวงพ่อกันวัดพญาต นี่ครับเหรียญสภาพผ่านกาลเวลาครับพี่ก็มีสนิมเขียวนะครับนะติดเกาะนะครับเส้นสายอักขระยันต์เมตตาคมมากๆครับ หลวงพ่อกันวัดพญาเหรียญกลมห่วงเชื่อมข้างกระบอกนะครับพี่เนื้อทองแดงเก่ามากครับพี่ หมายเลขสิบเอ็ดครับ หมายเลขสิบสอง วัดระฆังพิมพ์เกตบัวตูม ขอบตัดข้างคูดหลังกากหมากครับ มวลสาร เยอะๆครับพี่ เนื้อหาหนึบนุ่ม นี่ครับมีคราบเก่าสภาพหิ่งๆเลยครับพี่ครับแบบนี้คราบฝุ่นเนี่ย หมายเลขสิบสองเกตบัวตูม วัดระฆังนะครับพี่นะเนื้อหนึบนุ่มหลังกากหมากครับ หมายเลขสิบสองครับ หมายเลขสิบสาม นี่นะครับหมายเลขสิบสามนี่เนื้อหนึบแก่งๆนะครับนะเนื้อหนึบแก่งๆแล้วมีคราบอ่า บังคับพิมพ์นะพี่นะมีเส้นบังคับพิมพ์ครับ นะครับเส้นซุ้มนะครับอวบอิ่มนะครับพุทธลักษณะสวยอวบๆเลย นี่ครับ เนื้อหาสวยครับพี่นี่ครับ พิมพ์ใหญ่วัดระฆัง ขอบตัดครูดมีเส้นบังคับพิมพ์สวยๆนะครับนะเส้นซุ้มอวบอิ่มนะครับตัววง ด้านในนี่อวบอิ่มมากๆครับ ด้านหลังมีรอยปีรอยแยกครับมวลสารครับพี่ๆ นี่ครับเป็นหลังเรียบนะครับพี่นะเป็นหลังเรียบครับนี่มีรอยตัดครูดเนี่ยครับ มีรอยแยะธรรมชาติครับ หมายเลขสิบสามครับ เนื้อหาสวยนะครับพี่นะเนื้อหาสวย หมายเลขสิบสี่ นี่ นะครับหมายเลขสิบสี่เนื้อแก่งครับพี่ นะครับเนื้อแก่ง เนื้อแก่งๆเลยนะครับนะขาวแบบขาวเลยนะครับพี่แกะปูนเปลือกหอยครับพี่องค์นี้ครับนะครับองค์นี้มีสภาพผ่านการเช็ดล้างมานิดๆนะครับพี่นะ นี่ครับเจ้าของบอกนะพี่นะว่าผ่านมีผ่านการเช็ดล้างมาครับพี่นะครับเนื้อแก่งจะออกมันๆหน่อยนะพี่นะ นี่ครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะพี่นะเป็นพิมพ์ใหญ่อกวีครับพี่นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่อกวีนะครับวัดระฆังครับพี่ นะครับเส้นสายพุทธศิลป์สวยครับ หลังเรียบเนียนเลยครับพี่ หมายเลขสิบสี่ครับนะนี่ครับ นี่เป็น อี พี ยามเย็นนะครับพี่นะจำหมายเลขจำ อี พี ให้ดีนะครับพี่นะจำหมายเลขจำ อี พี ให้ดีครับหมายเลขสิบสี่ผ่านไปครับต่อไปหมายเลขสิบห้าครับพี่พี่ หมายเลขสิบห้าครับเป็นรูปหล่อโบราณครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์นิยมนะครับนะไม่มีมือรองครับ นี่ครับเนื้อโลหะเม็ดเดือดสวยครับ มีหล่อก้นช่อตกแต่งตะไบครับพี่นะครับ เนื้อโลหะเขียวอมเหลืองเหลืองอมเขียวครับพี่นี่อกซ้ายนูนๆครับ ตามซอกก็มีคราบดำดำอมน้ำตาลน้ำตาลนะครับนะสังกติสวยคมชัดเลย เส้นสายริ้วจีวรครับ เม็ดเดือดนี่พี่นะครับนะนี่เหมือนมีเม็ดแร่ฝังเลยนะพี่นะมีเม็ดแร่ฝังเลยนี่ครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับรูปหล่อโบราณนะครับหมายเลขสิบห้า หมายเลขสิบหกครับอืม นะครับหมายเลขสิบหกเนื้อฉ่ำมากนะพี่นะเนื้อฉ่ำเก่าเลย นะครับพี่นะแล้วมีคราบไข่ครับนี่ เส้นสายนะครับคมๆองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่ นะครับนะพิมพ์ใหญ่เกศทะลุสมครับ นี่วัดระฆัง เนื้อบึกบึกเลยนะครับนะเนื้อบึกบึกหนึบหนึบ นี่ครับ เนื้อสวยนะครับนะแขน นี่ครับ ฐานหมอนคมชัด สวยเดิมๆเลยครับพี่นี่ วัดระฆังหมายเลขสิบหกครับ นะครับเนาะนะครับมวลสารนี่เพียบเลยนะพี่นะนี่ นะครับเห็นตรงไหนก็มีแต่มวลสารนะพี่นะโอ้เยอะมากๆครับหมายเลขสิบหก หมายเลขสิบเจ็ด นี่นะครับนะหมายเลขสิบเจ็ดครับ หมายเลขสิบเจ็ดนี่เนื้อจะเก่าๆแห้งๆเลยนะครับพี่นะเนื้อจะเก่าๆแห้งๆเลยครับนี่ขอบตัดครับ นะครับหลังนี่หลังเป็นละเป็นเป็นอ่ากากหมากนะครับนะเป็นหลังกากหมากครับ หลังเป็นหลังกากหมากนะครับนะองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับนะเป็นพิมพ์พระประธานครับ มีเส้นรองนั่งริ้วจีวร เลี้ยวแหลม นี่ครับ พิมพ์ทรงพระประธานวัดระฆังนะครับตรงนี้เนื้อบึกบักมากนะพี่นะเนื้อบึกบักมากครับนี่ หมายเลขสิบเจ็ดครับ หมายเลขสิบแปด รูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับวัดบางคลานตรงนี้เนื้อบึกเลย นะครับพี่นะนี่เนื้อบึกสวยจัด นี่ครับพี่เนื้อโหดมากๆครับพี่นะครับองค์นี้ครับ ขึ้นสาแดงนะครับนะมีเม็ดแร่ด้วยพี่นะครับนะน้องส่องแล้วนี่ครับ ผ่านยุคการเวลามานะครับนะผ่านยุคการเวลามานะครับผิวพรรณโหดมากๆครับตรงนี้ รูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับนี่จังหวัดพิจิตร สาแดงขึ้นเลยนะพี่นะเนี่ยครับ สวยมากๆนะครับพี่นะนี่ ช่อตกแต่งตาใบครับ เนื้อหาเนื้อโลหะนี่สวยมากๆนะพี่นะน้องเห็นเนี่ยโอ้โหเนี่ยครับ หมายเลขสิบแปดรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับพิมพ์นิยมครับพี่อ่าหมายเลขสิบแปด หมายเลขสิบเก้า หมายเลขสิบเก้านี่นะครับนะได้มาด้วยกันเลยนะพี่ได้มาด้วยกันครับนี่ จอบเล็กนะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับนะเป็นพิมพ์จอบเล็กเป็นพิมพ์แข้งตรงนะครับนี่ เป็นพิมพ์แข้งตรงมีหลายพิมพ์นะพี่มีมืออ่าเท้ากระดก นะครับนี่ นะครับเนื้อสวยนะครับ นี่ จอบเล็กหลวงพ่อเงิน ตามซอกตามหลืบนี่ลึกมากๆครับพี่นะครับนะมีคราบดำๆน้ำตาลน้ำตาลครับ จอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน นานๆจะเจอสักทีนะพี่นะนี่ เจอวันนี้ครับพี่นี่ครับ ปากปิงเลยนะพี่นะเป็นปากปิงเลยนี่ สวยครับอ่า เป็นพิมพ์แข้งตรงนะครับพี่นะจอบเล็กแข้งตรงครับ หลวงพ่อเงินครับวัดบางคลานหมายเลขสิบเก้า ต่อไปหมายเลขยี่สิบครับ อ่าหมายเลขยี่สิบเอาเป็นอ่าซุ้มกอเนาะพี่เนาะเป็นซุ้มกอแล้วกันนะครับพี่ เดี๋ยว องค์นี้มันมีบิ่นนิดๆนะครับพี่นะมันบิ่นนิดๆไม่ได้ละ เนี่ยครับอ่ะ หมายเลขยี่สิบครับนี่ หมายเลขยี่สิบเม็ดมวลสารเม็ดดำเยอะมากๆครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่อกกระบอกนะครับนะวัดระฆังเนื้อหนึบสวยนุ่มเลย นะครับเนื้อหนึบสวยนุ่มนะครับนี่มีมวลสารนะครับเม็ดดำนะครับนะเม็ดขาวเม็ดข้าวสุก นะครับหลังเป็นหลังกากหมาก นะครับขอบตัดคูดครูดนะครับนะทั้งสี่ด้านเลยครับ พิมพ์ใหญ่อกกระบอกครับ เนื้อหนึบหนึบนุ่มๆสวยสวย หมายเลขยี่สิบมาแบ่งปันกันครับพี่วันนี้ครับอ่ะ หลังเป็นหลังกากหมากนะครับพี่นะเนื้อสวยฉ่ำเลย นะครับวันนี้ก็มียี่สิบรายการครับพี่ในยามเย็นนะครับนะใครสนใจรายการไหนก็ติดต่อสอบถามมาได้ครับฝากช่องทางการติดต่ออีกหนึ่งครั้งนะครับเนาะศูนย์ หก สอง ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ดครับย้ำอีกครั้งครับศูนย์ หก สอง ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ด นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่นะหรือสแกน คิว อาร์ Code ครับรูปภาพไม่ชัดเจน นะครับสอบถามมาเข้ามาได้ครับพี่นะครับจำหมายเลขจำ อี พี ให้ดีครับนะครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนครับพี่เฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับพบกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ